เมื่อเราไม่เคยไปต่างประเทศ แต่จองไปฮ่องกงเพราะตั๋วถูก
หรือว่ามันจะถูกแค่ค่าตั๋ววะ
มาติดตาม 30 วันก่อนบินไปฮ่องกง พวกเราทำอะไรกันบ้าง วันที่ 3 และ 4
ตัดสินใจไม่ได้เลยค่ะ จะพักที่ไหนดี
วันที่ 3 เราไม่ได้ plan อะไรเลยค่ะ เพราะว่าเราไปกินข้าววันเกิดเพื่อน แต่วันนี้เรามีลงคลิปด้วยนะคะ แล้วคนมาเมนให้เราเยอะมากๆ คือมันเป็นอะไรที่ใจฟูสุดๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ มีประโยชน์กับพวกเรามากๆ วันที่ 4 เราก็ตั้งใจ plan กันเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์จากทุกคนทำให้เราได้คิดกันหลาย ๆ เรื่องมากๆ หนึ่งเรื่องที่เราคิดหนักกันมากๆ คือเรื่องที่พักค่ะ ตอนแรกเราตั้งใจจะไปพักที่จิมซาจุยค่ะ เพราะเราเห็นรีวิวว่าคนพักที่นี่กันเยอะมาก แต่เราก็เห็นคอมเมนต์แนะนำว่าพักที่คอสเวย์เบย์สะดวกมากๆ เดินทางง่ายราคาที่พักประหยัดแล้วห้องก็ใหญ่ด้วยทำให้พวกเราก็คือ search หาข้อมูลกันเยอะมากๆเลยว่า เราจะไปพักที่ไหนดี หรือว่าหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วเคยไปพักที่ฮ่องกงก็คืออยากได้คำแนะนำมากๆในเรื่องของที่พัก พวกเราดูกันมาหลายวันมากๆเลยค่ะ ก็ยังตัดสินใจกันไม่ได้สักทีว่าสรุปจะพักที่ไหน ใครมีที่พักแนะนำหรือว่าที่เที่ยวแนะนำก็คือแนะนำพวกเรามาได้เลยนะคะทุกคน